เต็มที่ไม่เกิน3คน เท่าที่ทราบนะครับ อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มอีก1คนในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับส่วนจะเป็น หญิงหรือชาย สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจของโคนันเมืองไทยครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับในวัน จันทร์นะครับที่ 28 นะครับ กุมภาพันธ์ 2565 นะครับซึ่ง วันนี้ก็จะมีเรื่องราวของ หลายๆเรื่องนะครับที่สำคัญมาเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ นะก็มีเรื่องของคุณแตงโมนะครับที่ทางชมรมช่วยเหลือกรรมก็ขอแสดงความเสียใจ กับคุณแตงโมด้วยนะครับที่เสียชีวิต นะครับ ที่เกิดเหตุการณ์จมน้ำนะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พี่น้องประชาชนครับ ในคดีของคุณแตงโมเนี่ย เราทราบนะครับว่า คดีนี้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้น นะครับและผลสรุปจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นก็ต้องบอกนะครับว่า คดีนี้ กลุ่มผู้ต้องหาที่จะมีความผิดเนี่ย จะมีความผิด เรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่นำเรือที่ ไม่ได้มีใบอนุญาตนะครับหรือใบอนุญาตหมดอายุ นำมาใช้นะครับอันนี้ก็ทาง เจ้าของเรือ นะครับ ก็โดนตำรวจแจ้งข้อหาไปนะครับ คดีที่2เป็นคดีที่ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับก็มีผู้ต้องหาโดน นะครับ ทางพนักงานสอบสวนสภ.นนทบุรีออกหมายจับนะครับ ในส่วนของ ผลของการตรวจพิสูจน์เรื่องของโทรศัพท์เรื่องของDNA นะครับ ที่อ้างว่ามีการปัสสาวะตรงท้ายเรือ แล้วก็ ผลของพิสูจน์ของใบพัดเรือ นะครับที่มีคราบเลือดติดอยู่นะครับ แล้วก็ ที่มีการบอกว่า คุณแตงโมเนี่ยไปจับขาสองข้าง นะครับ ของน้องคนหนึ่งเนี่ย แล้วก็ตกน้ำไปนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ เชื่อมั่นการทำงานของตำรวจนะครับ ผมเองทราบดีว่าภายใน3วันนี้ จะมีการสรุปแล้วก็มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ เต็มที่ไม่เกิน3คน เท่าที่ทราบนะครับ อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มอีก1คนในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะครับส่วนจะเป็น หญิงหรือชาย นะครับ รอตำรวจ เป็นผู้แถลงดีกว่านะครับ แต่สิ่งที่จะเรียนให้ทราบก็คือว่าการตรวจพิสูจน์ นะครับเรือ ที่นำไปใช้วันที่มีการจัดปาร์ตี้กันในเรือนะครับ ใบพัดเรือเนี่ยนะครับพบคราบเลือดแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นเลือดของใครนะครับอันนี้ก็เป็น หลักฐานชิ้นหนึ่ง ที่จะพิสูจน์ได้ว่า บาดแผลที่ขาของน้องแตงโมเนี่ย เกิดจากใบพัดเรือหรือไม่นะครับอันนี้ก็ รอการตรวจ DNA ว่า คราบเลือดที่ติดอยู่ที่ใบพัดเรือเนี่ย จะตรงกับน้องแตงโมหรือไม่นะครับนะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ พี่น้องประชาชนก็คงให้ความสนใจเช่นเดียวกันทั่วประเทศ นะครับ การที่ตำรวจมีการแจ้งข้อหาไปแล้ว2คน นะครับคนหนึ่งก็โดนข้อหานำเรือที่ไม่ได้รับอนุญาตมานะครับอีกคนหนึ่งก็คือโดนข้อหาประมาท ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตายนะ คดีนี้อัตราโทษก็10 ปีนะครับอัตราโทษ10 ปีประมาทนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็เริ่มชัดขึ้น มากๆขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการนะครับนำมาเปิดเผยในโซเชียลมีเดียก็ดีใน Twitter ก็ดีนะ ดังนั้นเนี่ย ผมคงไม่ไปพูดอะไรมากเพราะว่า จะเป็นการก้าวล่วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1แล้วก็ตำรวจสภ.นนทบุรี แล้วก็ ชุดสืบสวนนะครับซึ่งภายใต้กำกับดูแลของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีการกำกับดูแลแต่เราก็ได้มีฝากคำถามไปยัง ทีมงานของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เรื่องของการประกันชีวิตของ น้องแตงโมเนี่ยว่า ช่วยไปตรวจสอบให้หน่อยว่าน้องแตงโมเนี่ยมีการประกันชีวิตหรือไม่ถ้าหากมีเนี่ย มีประกันชีวิตเท่าไหร่ แล้วใครเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับ อันนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ สังคมกำลังคาใจอยู่ว่า ถ้าหากว่ามีการทำประกันชีวิตแล้วผู้ใดจะเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับเพราะว่า ตรงกรมธรรม์เนี่ยถ้าเกิดมีการประกันชีวิตเนี่ยยอดเงินเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมีส่วนสำคัญ นะครับในคดีนี้เหมือนกันซึ่งทาง กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ก็รับ นะครับ ไปติดตามนะครับเรื่องของการประกันชีวิตของน้องแตงโมว่ามีหรือไม่อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราได้ส่งคำถาม ไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับให้กับเพื่อนผมที่ก็เป็นชุดสืบสวนว่า ลองไปตรวจสอบหน่อย เผื่อเป็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ที่คนไม่ค่อยคิดกันเรื่องของการประกันชีวิตนะครับเพราะว่า มันจะไปพัวพันกับกระติกน้ำนะครับเพราะว่า ลูกของกระติกน้ำเนี่ยรู้สึกจะเป็นลูกบุญธรรมของน้องแตงโมเขานะครับอันนี้ก็ เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องการทำให้สังคมทั้งหมดเนี่ย สิ้นสงสัยคาใจเกี่ยวกับคดีน้องแตงโม เราก็ได้ฝากคำถามนี้ไป นะครับส่วนประเด็นอื่นเนี่ย มันคงไม่เกินความสามารถของ นะครับตำรวจ ชุดภายใต้กำกับดูแลของพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับซึ่งคดีนี้ไม่ใช่คดียากเย็นอะไร ส่วน จะเป็นคดีแค่ ประมาทอย่างเดียว นะครับ ผมก็เชื่อว่าเป็นคดีประมาทอย่างเดียว นะส่วนคดีอื่นเนี่ยคงยากเพราะว่า จะไปเอาพยานหลักฐานเนี่ย มันคงไม่มีใครเห็นตอนที่ เกิดเหตุนะครับแล้วก็เท่าที่ผมทราบเนี่ย ก็มีการเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย นะครับไปตรวจสอบแล้วนะครับของน้องแตงโมก็ดีของผู้ที่เกี่ยวข้องก็ดีนะครับ ตรงเนี้ยขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของ ทางปอท.ที่เขามีเครื่องมือพิเศษในการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือนะครับของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกเครื่องนะครับ นั้นรออีกสักไม่เกิน 2-3 วันนะครับนะ ก็จะรู้นะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับ จากผู้ใหญ่เนี่ยนะว่า เคสเนี้ย เป็นเคสที่ เจ้าของเรือคือนายปอนะครับ นะรู้จักเป็นการส่วนตัวกับ น้องแตงโมนะมามากกว่า5 ปี นะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ารู้จักกันมามากกว่า5 ปี ดังนั้นเนี่ย จึงไม่ใช่เป็นงานเอ็นนะครับ งานเอ็นนะอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทราบว่า อันนี้มีหลักฐานยืนยันได้ทั้งตัวบุคคลที่เป็นฝั่งญาติของน้องแตงโมหรือคนสนิทของแตงโมนะครับน้องแตงโมเนี่ยนะสามารถยืนยันได้ว่าเขาสองคนเนี่ยรู้จักกัน เป็นอย่างดีแล้วก็ มานะครับกินข้าวทานข้าวกันนะครับไม่ได้เป็นงานเอ็นนะอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะส่วนเรื่องคดีเนี่ยก็รอให้ตำรวจเป็นผู้แถลงแล้วกัน นะครับผมก็พอทราบครับว่า คาดว่าจะมีผู้ต้องหาไม่เกิน3รายนะก็เป็นคดีประมาทโทษอัตราโทษก็ไม่เกิน10 ปี ถ้าเยียวยาผู้เสียหายนะครับ ก็เป็นไปตามสูตรเหมือนคดีรถชนนะครับ พอเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ นะครับเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย ถ้าเยียวยานะครับก็เป็นเหตุบรรเทาโทษนะครับในคดีพวกนี้นะครับ ก็ลองไป นะ พิจารณากันดูต่อไปเพราะคดีนี้สามารถกลบข่าวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้อย่างเงียบสงัด แล้วก็แม้กระทั่ง สหรัฐไม่ใช่สหรัฐรัสเซียกับยูเครนก็ยังสู้คดีของน้องแตงโมไม่ได้อันนี้ก็ต้อง นะครับ แจ้งให้ทราบว่าคดีนี้เป็นคดีที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ก็รอไปแต่เชื่อว่าจะมีผู้ต้องหาเพิ่มนะครับอีกหนึ่งรายที่คาดว่าตำรวจ คงจะมาแจ้ง ข้อกล่าวหาให้ทราบนะครับนะผมก็ให้ตำรวจเป็นผู้แถลงแล้วกันนะ พี่น้องประชาชนครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วผม ได้เห็นยายคนหนึ่ง เขาเรียก ที่จังหวัดสระบุรีว่ายายโต นะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณสำนักข่าวอิสรา นะครับ ที่ได้ ให้ภาพมาใช้นะครับในการไลฟ์สดวันนี้ ก็จะให้ดูเรื่องของยายโตก่อน ยายโตนะครับ อายุวัย 91 ปีนะครับ สร้างบ้านอยู่ที่บ้านหลังเก่าริมคลอง นะ ถูกฟ้องขับไล่ แล้วก็ให้ชดใช้เงินจำนวน 57,000 บาท นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณภาพสำนักข่าวอิสรานะครับ ภาพของยายโตนะครับที่ นะครับสร้างบ้าน มามากกว่า 10 ปี อยู่ดีวันดี นะครับ เจ้าของที่ดิน ซึ่งรับมรดกมาจาก พ่อแม่นะครับ ก็ให้ทนายความมาฟ้องขับไล่ยายโต นะว่าบ้านของยายโตเนี่ย สร้างรุกล้ำ อยู่ในที่ดินของ ผู้ฟ้องนะครับ